ไส้กรอกแม่อู๊ด
เชี่ย
จะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ได้ได้ได้แต่งปีนี้แหละเขามีหน้าที่รักษาคนน่ะ
หมอแน่เลยแกหัวแล้วแกฉันจะได้แต่งงานปีนี้
ขอบคุณค่ะคุณหมอฮิปโป
โอ้โห ได้ทุกบทบาทเลยนะมึงเนี่ย ไม่ต้องเป็นละมั้งหมอ
ใช่ในฝันนะ
น้อยนะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้าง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 ค่ะ
ช้างช้างช้างครับสามที
ช้าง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 ห้าทีฉันร้องแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลย
ผมก็ร้องอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเหมือนกัน
อ้าวคุณ
ฉันสืบมาละหมอกรคบกับแฟนมาตั้งหลายปีแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย
ก็รู้ว่ากรตื่นมาต้องหิวมากแน่ๆวิสาเลยรีบมาทำข้าวต้มกุ้งให้กรเลยนะคะ วิสาทำเองทุกอย่างเลยนะคะเหลือแค่ปลูกข้าวเท่านั้นแหละค่ะ
คนที่รู้สึกมากกว่า มันก็ต้องทุ่มเทแบบนี้แล้วค่ะ
เฟกเวอร์
ถ้าเกิดว่าแกช่วยฉันกับหมอกรให้ลงเอยกันได้อะ หนี้ที่แกติดฉันทั้งหมด ฉันยกให้หมดเลย แต่ว่าเขาจะแต่งงานกันเดือนหน้าแล้วว่าแกจะให้ฉันทำยังไงวะ
เราก็อยากให้มันเกิดขึ้นสิ
มานับนับดูแล้วอะมันอีกแค่สี่สิบหกวันเองนะแก
งั้นมันจะเป็นสี่สิบหกวันที่สนุกที่สุดของแกกับฉัน
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย ตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน
กูมีทีเด็ด
ระเบิด